หมูหมู
หมูยอ
หมูด่านนี้เหรอ
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย เฮ้ย
มาแล้วไอ้หมูมาแล้ว
เห็นแล้วกู ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
อั่งเปากูนี่หว่าใครเก็บไว้เมื่อกี้
หมูเก็บ
ไออ่านเก็บซองบูดด้วย
ทิพหายแล้วตามมา ไปแล้วกู
ต้องบูด เบียร์บูด
กูไม่พูดแล้วเก็บแล้ว มันเอาใครกันแน่พวกงงไปหมดเลยเนี่ย
เอาเบียร์
เออ แม่งยอมันไกลเลยอันนี้ใครเนี่ย อ่านนี่หว่า
อ่าฮะ
เอาหายหายเอาหาไม่เจอเอา
อุ้ยอ่านกูขอโทษแมวมาด้วยว่ะ
เอาหาไม่เจอเอา
อ่านกูขอโทษกูระเบิดเครื่องมันตามหลังมาแล้วด้วย
ยังยัง มันยังมันยังข้องใจอยู่ไอเบียร์มันหายไปไหนวะ
ไม่ไม่ไม่อยู่กับกูเนี่ย
ลุงอยู่ตรงกลางกันสิทาง
เอออยู่อ่ะมัน
เพราะว่ามันหมุนหาเบียร์อยู่สองรอบแล้วเมื่อกี้
คนคนระเบิดเครื่องให้อ่านไหมอ่านกำลังด่าพ่อผมอยู่เนี่ย
จะด่าพ่อเพื่อนไม่ได้นะ
อันไหนเห็นแบบโดนนะครับไม่อ่าน
โอ้แต่แต่อ่านแต่อ่านด่าได้นะเพราะว่าลุงเคยด่าพ่ออ่านอยู่
ใช่ใช่ฮะ <laughs> เออใช่ เนี่ยผมทำมันล้มด้วยเนี่ย
ใส่หมวกแล้ว
โอ้โดนใส่หมวกเขาเนี่ย
คนแรกมักจะโดนโมลี่เสมอ
เอาโมลิมาด้วย
เอามา เพราะเราเกิดด้วยกันมันต้องเป็นโมลีแน่นอน คอยปั่นเสร็จหมวกไอ้อ่านเดิน ช่วยอ่านก่อน
เอ้ยโอ้โห
อ่านเบียร์ดีกว่า
แม่งชาร์จไปตั้งแต่ปากซอย
ปากซอยเลย
ช่วยช่วยอ่านให้หน่อย
กำลังไปครับกำลังไป
ไม่เนียนเว้ย
ไม่เนียนตรงไหนเนี่ย
เบียร์มึงเก็บอยู่ไม่เหรอมึงจะแอบยังไงไม่รู้
แม่งเดินเช็คแม่งเดินชนพุ่มเลยอะ
อ่านต้องไปถอดหมวกก่อนเนาะ
หมูยอใส่หมวก
หมวกเด้ออ่ะเขามีเสาขาวด้วยเหรอ เอ้เสาขาวน่าจะระเบิดเครื่องพลอยดิน่าจะกระทืบ
เกิดต้องเพิ่มความให้ระเบิด
น่าจะกระทืบแรง
เขามีอะไรเห็นคนวะเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตด้วยดิ
เดี๋ยวนะเห็นคนเหร
อืม
อย่อดิ ย่อเห็นคนในนอนแดงกันดิ
แต่ว่าเบียร์มีพี่เบิร์ดอะดิมันก็ไม่น่าจะเห็นเบียร์ ก็เลยไม่แน่ใจ
ไม่แล้วมัน perk เบียร์เหลือ
อ่านไปไกลๆเลยอ่าน
perk เบียร์เหลือกี่อันตอนเนี้ย
เหลือสอง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แปลว่าไม่ใช่ทั้งนั้นนะ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นย่อเห็นคนเบียร์
เพิ่งจะเสร็จแล้วอ่าน
เบียร์น่าจะหมด
วิ่งมันเลยมันน่าจะไล่อัน
เบียร์ดูอ่านดิอ่านลากใส่พื้นเครื่องที่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
เครื่องไหนอ่ะ
แล้วแล้วไม่ใช่ไม่บอกนะบอกด้วยนะว่าให้ไปทางอื่น
อันทำดีมาก
เครื่องเครื่องเครื่องที่ผมวิ่งสวนมาใช่ไหมตอนที่จะไปช่วยเบียร์ใช่ไหม
เรื่องของต้นไม้อะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปซ้ำให้
อ่านทอดหมวกหลุดเลย
ใช่อ่านถอดหมวก
ดูเลยดูเลย
เหลือเบียร์ยัง แต่เบียร์หมวกยังไม่เดินเพราะว่ามันเพิ่งใส่
ตามปะวะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
ไอ้แกะหมวกออกเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตำนานอ่ะกูว่า
ไอชิปหาย potential กูหายหมดเลยยี่สิบดอกกูเดินไปตามเครื่องพลอยหน่อย
ผิดที่ให้อ่านเลย
ไม่ตั้งใ
<laughs>
เขาปั่นกันอยู่ดีๆบอกแล้วด้วยนะพูดด้วยนะ
จ
ไม่ใช่ไม่พูด
อุ้ยใจเย็นพี่หมู ไปไหนดีเนี่ยไปนู่นเนีกว่ย ไม้มีแผ่นหนึ่ง ไม่ทันแล้ว แต่ตะเกียงอ่างเปากูด้วยตัดไอ้หมูแล้ว นั่นนะและอ่างเปากูด้วยนะที่แม่งเก็บเนี่ย
ดูแล้วเว้ย
โดนอีกคนแล้วกูโอ้โหตำนานห้าเครื่องกูต้องมาแล้วอ้าวมีแบกล็อกเครื่องด้วยเหรอ โอ้โหโดนเต่านี้เลย
อ่านลุก
ข่าวข่าวปะ
เหน็บกิ้ง
เหมือนจะไม่มีนะพลอย
มันมาแล้ว
ไม่มี
ช่วยอยู่
นะเบียร์
ไม่น่ามีเต่าขาวอ่ะ
นะคะ
มันมาแล้วนะเบียร์ระวังนะ มันคิดว่าเบียร์ไม่เห็นนะน่ะ
แข็ง โอ้ยวืด
ครับ กูน่าจะไม่ได้ปั่นเครื่องอีกสักพัก
อุ้ย วืด
เกมบูลลี่น้อง
ไม่เดี๋ยวนะ มันเอาเพิ่มหมวกใหม่กันเหรอทำไมกูเห็นห้าเครื่องอย่างเงี้ยเนี่ย นั่นขำมาไกล
ชิบหายแล้วห้องวี
ทำไมเขาไม่ใส่หมวกเปีย
หมดแล้วปะ
ใส่ครบสี่แล้วเหรอ
เอ้ยมันมีห้าใบดิมันมีห้าเครื่องมันเอา add-on เพิ่มหมวกมาใบหนึ่ง
เบียร์น่าจะโดนโมลิหวาน
ตีดตีดตีด ไม่หลุด
ไม่นะลุงหัวแตกไปแล้ว
ยัง แต่ก็ใกล้แล้วเห็นตัวอะไรไม่รู้ย่อตามหลังกูมาเนี่ย
อยู่ข้างบนนะมันอยู่ชั้นสอง
ติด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  นั่นแหละตำนานแล้วกูสี่สามเครื่องแล้วเครื่องที่สี่แล้วแม่งคงไม่มีเครื่องที่ห้าใช่ไหม
ตรงที่หกก็หลุดแล้วลุง
มีห้าเครื่องเอาหกเครื่องจากไหนวะ
บักไง
หัวหลุด
อ๋อโอเค กำลังจะหลุดเลยเนี่ย เออหลุดสักทีทีสี่เครื่องสัตว์สรุปสี่เครื่องเหมือนเดิม แม่งไม่เคยต่ำกว่าสี่เครื่องเลย
ไม่นะลุงหัวหลุดไปแล้ว
ยัง
ไล่กันอยู่
กูเป็นอะไรวะวันนี้ กดวืดตลอด
ทำไมมันตึ๊กๆตรงกูเนี่ยอ๋อด้วยไอ้อัน
พลอยมันนี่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 
อยู่เครื่องไหนอะมันเนี่ย ปั่นได้กี่คนอะเครื่องเบียร์พลอย
สามเอ้ยสอง
สามครับ
สองคนสองคน
เอาสอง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 คน
เอา
ลุงปั่นได้นะเพราะลุงมีปั่นไว้ลุงทำปั่นเลย
โอเค โอเคโอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว หลงทางว่ะแป๊บนึงอะ
พอไปแทงให้อ่าน
โอเค
มันไม่อยากแทงเพราะไม่อยากโดนโมลิอ่ะ
แต่พลอยแขวนศูนย์เลยนี่
เออไม่เอาอ่ะพลอยไม่อยากโดนเลยสักสักแขวน
แต่เครื่องมันจะเสร็จแล้วนี่ทำไมเหมือนหมูมองทางนี้เลยวะ
ใช่มองมาตั้งเอาอ๋อไล่อ่ะ
ไล่พอแล้วไล่พอแล้ว
ไล่พออยู่ไล่พออยู่
ไปเปิดประตูนู้นแล้วกันเบียร์เปิดอีกประตูหนึ่ง
อ่ะฮะกำลังไป เห็นปราสาทแล้วอยากเล่นบอร์เดอร์แลนด์
เออเออเออเดี๋ยวอ้วกแตกเนี่ย
อยากไปเยี่ยมบัสเตอริออน
อืม
ทำไมต้องเป็นตอนเครื่องเสร็จหมด และ ลางไม่ดีเลยว่ะ
เปิดเลยไปประตูรอคอยรอแผนคอยกันประตูเบียร์ใกล้เสร็จยัง
ก็เก้า
เปิดเลยไป
ไปเลยไปเลย
เปิดประตูเบียร์ด้วยโอเคประตูเบียร์อยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยอยู่ตรงพลอยอ่ะข้างหลังพลอยเลย
อยู่ตรงพลอย
โอเคโอเคโอเคงั้นเราก็
มันแคมพลอยอ่ะโอ้โห
จ้องหน้าพลอย
เราก็รอช่วย
ไอ้หมู
ไหนอะจ้องไงวะ ไหนหมูวะ อ๋อโอเค
เนี่ยข้างหน้าพลอยเลย
มึงไม่เห็นได้ยังไงกูงง
เอ
หนี
อ
สวย หนี เบียร์แทงหน่อยเบียร์
กูหลงทางทางออกอยู่ไหนเนี่ย ไปออกประตูนู้นแล้วกัน
สวย
เอ
ไม่นะลุงหัวหลุดไปแล้ว
ยังวอกอีกประตูนึงกูหลงทางเป็นประตูพลอยไม่ถูกเฉยเลย เราก็รีบฟันเกินกูยังไม่ทันกดดึงเลย